สวัสดีครับ FCI Used Car วันนี้ผมจัดรถวัยรุ่นนิยม ผู้หญิงนิยม รถนิยมตลอดกาลนะครับแฮชแบ็กขนาดเล็ก รถซิตี้คาร์แบรนด์จาก TOYOTA คันนี้คือ TOYOTA ที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ ปัจจุบันอดีตนะครับ และก็ถึงอนาคตฮิตแน่นอนนะครับ คันนี้คือ TOYOTA YARIS ปี 2010 สองมือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับผม เจ้าของเดิมเป็นพยาบาลโรงพยาบาลชื่อดังย่านซังฮีนะครับ ดูแลรถอย่างดีนะครับ บอดี้สวยๆ สีสันสวยๆ จอดในร่มตลอดไม่เคยให้แดดเลียแต่อย่างใดนะครับ ขับไปทำงานขึ้นเวรขึ้นวอร์ดเท่านั้นเองนะครับผม ช่วงนี้รถพยาบาลเข้ามาที่ร้านเรา2คันแล้วนะครับผม นานๆจะมีมาทีนะครับ รถพยาบาลที่หมายความว่ารถเจ้าของเดิมเป็นพยาบาลนะครับผม รถสวยงามนะครับผม สีเทาอมเขียวเดิมจากโรงงานสีสันผมให้เลย 95% ขึ้นนะครับ เงาฉ่ำทั้งคัน เราขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ เก็บรายละเอียดทุกจุดให้แล้วนะครับ เครื่องเกียร์จบจบช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาดสะอ้าน สปาให้ชุดใหญ่นะครับผม ใครบอกว่าร้านผมสปาไม่สะอาดนะครับ ผมให้เทียบได้เลยนะครับ สะอาดกว่าห้องนอนของใครบางคนแน่นอน ผมกล้าการันตีนะครับ สะอาดกว่าโรงแรม 3 ดาว 4 ดาวบางที่อีกนะครับ ที่เราสปาไปนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับ ว่าสปาโคตรเนียนนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผมสวยงามนะฮะคันนี้นะครับ ไฟหน้าเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ทั้ง 2 ดวงนะครับ ไม่ต้องไปขัดให้มันหายเหลืองหรือแต่อย่างใดนะครับ จัดให้นะครับใหม่ๆ clean ๆใสๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลาย CE 28 ยางกู๊ดเยียร์ปี 22 ใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลหรือหลายปีเลยนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะฮะ2-3 ปีใช้งานได้เลยสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับผมด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับผมมาแบบนี้เลยสภาพหนังสวยสดงดงามนะครับผมนี่นะฮะนิ่มฟูทุกตัวตึงทุกชิ้นนะครับผมสวยงามนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะฮะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 2 ดอกนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 160,000 กว่ากิโลนะครับ 160,000 กว่ากิโลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับสำหรับรถปี 2010 นะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ ไมล์แสนกว่าโลนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ และคันนี้ได้เป็นรถแบบ original เดิมๆ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนล้อมาแต่ไม่ได้โหลดนะครับผม ถ้าเป็นคันอื่นที่วัยรุ่นเอาไปแต่งนะครับ เจาะนู่นเจาะนี่ใส่ X บง X bar หมดแล้วนะครับ แต่คันนี้ได้เดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เบาะหลังก็สามารถพับได้ตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับ เบาะหลังสามารถพับเอนลงไปได้แบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ พับลงไปได้นะครับ นี่นะฮะมันจะพับลงไปได้นะครับ แล้วก็ปรับเอนได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะ จะปรับเอนได้ถึง 3 ระดับเลย ใครชอบนั่งตัวตึงตัวตรงๆ มากกว่า 3 อีกนะฮะสีนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นกิฟของมันนะหลายระดับเลยนะครับ ปรับเอนได้เลยนะครับผมกว้างขวางใส่ของได้เยอะจุใจได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอเนี่ยเป็นที่วางของของ Toyota นี่ทำดีนะ เป็นกุแข็งนะครับ สามารถล็อกได้ด้วย และข้างล่างก็มียางอะไหล่แม่แรงต่างๆ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่เคยเจาะติดแก๊ส ไม่เคยทำสีเพื่อหมกงานใดๆ ทั้งสิ้นเป็น original เดิมๆจากโรงงานนะครับผม เรามีคลิปตอนรื้อตอนสปาให้ดูแล้วนะครับ ว่าพื้นมันเดิมจริงๆนะครับผมนี่นะฮะไม่มีย้อมแมวแน่นอน สามารถเอาคลิปให้เพื่อนให้ช่างให้วิศวกรเอาไปถามศูนย์ก็ได้ว่าแบบเนี้ยเดิมหรือเปล่านะครับผม ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ body สวยๆรถไม่มีชนเลยนะครับผมนี่นะฮะเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆไม่มีการแต่งสีพ่นสีแต่อย่างใดนะครับ เป็นมาเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลรถเป็นอย่างดี และที่สำคัญให้ป้ายทะเบียน 3313 ไปด้วยนะครับ ป้ายสวยๆ แบบนี้มูลค่าซื้อขายในตลาดต้องมีหลักหมื่นบาทนะครับ หลักหมื่นบาทแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะใครที่อยากได้รถยนต์ใช้งานนะครับ Yaris ปี 2010 ปีใหม่ๆนะครับผมสภาพดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ IZE USED CAR จัดมาเพื่อตอบแทนพระคุณของ FC IZE USED CAR ที่ชอบ ให้เราหารถดีๆ สวยๆ มาไว้บริการนะครับผม นี่นะฮะไม่ผิดหวังหรอกครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผม อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Vios นะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Vios เพราะฉะนั้นมันจะอึดถึกทนมากๆนะครับ เนี่ยอึดถึกทนเลยนะครับ ไม่ต่างจากรุ่นพี่อย่างออติสเลยนะครับผม เป็นเครื่อง 1NZ ที่อึดถึกทนมากๆนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานโลโก้ Toyota เดิมๆจากโรงงานนะครับนะฮะ อันเนี้ยคือเขาประกอบมาจากโรงงานไม่เคยแกะออกไปทำสีแต่อย่างใดนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะสวยสดงดงามนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม ไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมดึงให้ดูนะครับ น้ำมันเครื่องใสกิ๊กเลยนะครับ ไม่ไอไม่ควันไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ ผม สวยงามจริง ๆนะครับ ผมนี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดชึ่งๆเลยนะครับ เอาไปสามารถขับขี่ใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของรถนะครับ ผมภายในเนี่ยไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ตามซอกเก๊ะต่างๆนะครับ อย่างผมเปิดให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะเนี่ยฮะ ว่าผมสปาสะอาดจริงๆนะครับ สะอาดกว่าห้องนอนของใครหลายหลายคนอีกนะครับ ผมเชื่อเหอะครับ ว่าห้องนอน ใครหลายคนยังมีฝุ่นนะครับ แต่คันนี้ไม่มีฝุ่นเลยนะครับเนี่ย สะอาดจริงๆนะครับ เพราะว่าเราถอดซักถอดฟอกหรือแบบเต็มระบบนะครับทำให้ไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับ ผมทำมากสุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ผมเพื่อให้กับ FC ของ IZE USED CAR นะครับ ต้องพรีเมียมนะครับ ความพึงพอใจของลูกค้าต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ อย่างที่ผมย้ำตลอดนะครับ ซื้อรถซื้อที่คุณภาพ อย่าดูราคาอย่างเดียว บางครั้งของ Luxury นะครับ ก็ต้องแลกมากับราคาที่มันสูงกว่าของที่มันเป็น ไม่สวยครับ หรือว่าของที่แบบมันไม่ใช่ luxury นะครับผมนี่นะฮะเราอยากได้รถยนต์ไปใช้งานสภาพดีๆ อยู่กับเรานานๆ เอาไปแบบไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องจุกจิก ไม่ต้องปวดหัว ไม่ใช่ซื้อไป 2 วันเข้าอู่ 3 วันเข้าอู่นะครับ ซื้อไปใช้งานไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ เลือกรถราคาที่มันโอเคนิดนึง มันก็ไม่ได้แพงไปกว่าตลาดนะครับ แล้วมันก็อาจจะ อย่าเอาไปเอาราคาที่ถูกที่สุดในตลาดมา เพราะว่าคุณภาพมันไม่ได้นะครับ เราต้องดูคุณภาพกับราคาที่มันสอดคล้องกัน ผม เชื่อว่าอย่างหนึ่งนะครับ ร้านเราไม่ได้ขายแพง คุณภาพ กับราคาที่เราขายสอดคล้องกันแน่นอนนะครับ ผมอยากให้มาดูครับ อยากให้มาลองนะครับ รับรองติดใจแน่นอนนะครับ ถ้าตั้งใจมาซื้อยังไงก็จบนะครับ และรถดีๆ สภาพดีๆ แบบนี้อยู่ไม่นานหรอกนะครับ ผม ภาษีไม่ขาดเลยนะครับ ยาวยันปี 68 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไมล์160,000 กว่ากิโลสำหรับรถปี 2010 ถือว่าน้อยมากนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากและหาค่อนข้างยากนะครับ ที่ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ เลขหนึ่งขึ้นนะครับ กิโลแท้ๆนะครับ ไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ กิโลแท้ๆนะครับ การันตีเลขไมล์ด้วยนะครับ ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออน หรือส่งเป็นเลอร์พี่ๆคุณลุงคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายครับซื้อให้ลูกให้หลานนะครับ ถูกใจแน่นอนเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ดีกว่าให้เขาขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ พัฒนาชีวิตคุณภาพของเขาให้ดีขึ้นนะครับ ซื้อไปให้เขาขับไปเรียนมหาลัยสบายๆนะครับ ผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็ไม่อายนะใครแน่นอนนะครับ ซื้อไปนะครับวัยรุ่นชอบแน่นอนผมบอกเลยนะครับ วัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับทรงนี้นะครับกระทัดรัด ไม่ได้แคบแล้วก็ไม่ได้กว้างใหญ่โอดโถงอะไรขนาดนั้น แต่ขับขี่ดีนะครับ จอดที่ไหนก็ง่ายเหมาะกับการเป็น city car และอัตราการกินน้ำมัน 17-18 กิโลต่อลิตร สบายเงินในกระเป๋า maintenance แต่ละครั้งสบายเงินในกระเป๋าแน่นอน และก็ไม่จุกจิกให้คุณปวดหัว ซื้อไปใช้งานคุณจะเหงานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรให้คุณทำนะครับ Toyota มันเหมาะกับการใช้งานยาวๆ เป็นรถที่ผลิตออกมา อึดถึกทนเป็น number one ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะหารถดีๆแบบนี้มาบริการพี่ๆ FCI USED CAR ต่อไป มีเพื่อนบอกเพื่อนปากต่อปากเป็นการตลาดที่ดีที่สุดที่ผมยึดถือนะครับผมรบกวนนะครับเมตตาผมถูกใจผมซื้อรถกับร้านผมแล้วใครอยากซื้อรถแนะนำเพื่อนมาก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนมาขายก็ได้นะครับ ปากต่อปากเป็นการตลาดที่ดีที่สุดขอบคุณครับ